สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาลูกสาวมาอาบน้ำนะคะ ไม่ได้อาบน้ำให้นางแบบ <laughs> ครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ย นี่นะคะเขาก็จะมีแบบราคาบอกเลยนะคะว่าเท่าไหร่ยังไงเราทำ the which one we take นะ the top premium part 3
Yeah, plus the special for the Felgen.
อือฮึเราเอาอันสุดท้ายเลยนะคะ
That's for the rim.
ก็คือแบบ full option ไปเลยจ้าทุกคนนะคะ เนาะ <laughs> เพื่อนบ้านเราอาบน้ำอยู่นะคะตอนนี้ ฉีดน้ำยาให้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะมาขัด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 ให้ก่อนนะคะ <laughs> เออ เช็ดไอเขาเรียกว่าอะไรนะแชมพูอะค่ะ ที่เขาเอาใส่เนาะ เริ่มแล้วนะคะทุกคน ลูกสาว อาบน้ำ
Close the window, baby. <laughs>
<laughs>
I love you, baby.
I love you too baby. <laughs> โอ้ยลูกสาวคงจะดีใจมากเลย ลูกสาวได้อาบน้ำในรอบ6 เดือนค่ะทุกคน <laughs> เราทำแบบ full option เลยนะ เรามีรูป before อยู่นะ เดี๋ยวเราเอาให้ทุกคนดูว่ามันเละขนาดไหนนะคะ ลูกสาวดิฉันแหมก็สปรินใหญ่เลยนะจ๊ะ เออ <laughs> Raining baby raining <laughs> เอาหมุนด้านข้างแล้วก็มาหมุนด้านหน้าต่อค่ะทุกคน เมืองไทยก็มีแหละเนาะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ที่สวิตเขาก็มีแบบว่า
Put the hot wax.
อ่าฮะ ล้างมือเองก็มีนะคะ แต่ว่าเออบ้านนี้มันขี้เกียจไง อากาศเย็นด้วยนะคะ ขี้เกียจไปต่อแถว ไอ้ที่ไปล้างเองอ่ะอาจจะถูกกว่า อันนี้ก็แพงหน่อยนะคะ เราทำเป็น full option นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ36 ฟรังก์นะคะทุกคน โอ้ย ตอนนี้นะคะ คุณน้องข้างๆนะคะ เขาก็ขัดรถให้มันเงาอยู่นะคะทุกคน แล้วเราก็จะแบบเออมาเป็นhair dryer เออ
Yeah, a little
<laughs> a big เออ
car dryer.
car dryer เออ
First we have rainstorm, now we have windstorm.
ได ไดเป่ารถขนาดใหญ่ <laughs> ไม่ใช่เป่าผมนะคะเอ้ย ตื่นเต้นนะยะ บ้านนอกเข้ากรุงนะสู เอามาแล้วค่ะ ทีมงาน ทำความสะอาด
This is the polish, maybe it's the polish.
รอบข้างนะคะ เออ
Another polish.
อันนี้ก็แบบว่าเช็ดให้แห้งอีกทีนึงเนาะ เออ หมุนกันเต้นระบำกันแบบสนุกสนานมากเลยนะคะน้องๆ <laughs> อุ้ยเขาดีใจอ่ะ เต้นใหญ่เลยค่ะทุกคน They're dancing now baby <laughs> เต้นใหญ่เลยนะคะน้องๆ ส่วนอันนี้ก็น่าจะ this is to dry it over
Yeah, I think so.
ตัวนี้น่าจะทำแบบว่า สำหรับ
Maybe also polish.
ให้แห้ง โอ้ย แต่มันก็ไม่ได้ทุกซอกทุกมุมอายะ เดี๋ยวเขาเต้นระบำบนรถเราสิคะทุกคน They're dancing
Yeah.
<laughs> แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนทำมือหรอกทุกคน มันก็พอได้อยู่ ถ้าจะแบบ สำหรับพวกขี้เกียจแบบเราอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เต้น เต้นใหญ่เลยนะคะ อือหือ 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 เต้นใหญ่เลยค่ะ อือหือ โอ้ นี่มันคนละคนกับตอนเข้าไปเลยนะคะทุกคน น้องเงามากเลยตอนนี้ <laughs> แต่มันก็ไม่เหมือนทำมืออะเนาะแต่มันก็ได้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะมาดูดฝุ่นข้างในกันนะคะ ข้างๆที่ล้างรถนะ เขาก็จะมีไอ้เครื่องดูดฝุ่นให้นะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่าจ่ายเงินยังไง นี่นะคะ เขาก็มีเครื่องดูดให้นะคะ หยอดเหรียญ1ฟรังนะคะ ก็ดูด ของเราดูดฝั่งนี้ไปแล้วก็พอได้อยู่นะจ๊ะทุกคน เหลือฝั่งนู้นยังไม่ทันได้ดูด โอ๊ยกระแทนที่มันจะเอาสายอันนี้ใส่ลงไปตรงนี้มันก็เอาไปพาดข้างหลังกูละเงืดผัวกูเด้อ ดูดฝุ่นเสร็จแล้วนะคะ นู่น ตอนนี้บ้านข้างๆเขาก็มาดูดเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วน้องแฮปปี้แล้วนะคะ ไป พาน้องไปเที่ยวต่อกันได้ค่ะทุกคน